เดือนธันวาคม 2564 คนละครึ่งเฟส 3 เงินเข้าเพิ่มอีก 3,000 บาท ข่าวนี้จริงไหม ล่าสุดครับยังคงมีคำถามอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 และตอนนี้ก็ยังอยู่ในคนละครึ่งเฟส 3 นะครับมีคำถามมามากมายครับว่าในเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีการให้เงินเพิ่มในแอปเป๋าตังอีก 3,000 บาท นี่มันเรื่องจริงไหมนะครับ ต้องบอกก่อนนะก่อนจะตอบคำถามเนี่ยผมเคยตอบคำถามเรื่องนี้ไปคลิปหนึ่งนะครับตอนที่บอกว่า1ธันวาคมเนี่ยจะได้ 1,500 บาทหรือ 3,000 นี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับแต่คลิปนั้นเนี่ยผมได้บอกไว้ว่า1ธันวาคมจะมีเงินเข้านะฮะ ได้บอกเอาไว้แล้ว ดังนั้น ถามว่าตอน1ธันวาเนี่ยตอนนั้นเงินเข้าไหมผมก็บอกเลยว่ามันไม่มีนะครับเงินตรงส่วนนั้น ดังนั้นเดือนธันวาคม 2564 คิดว่าจะมีไหมครับจะมีไม่มีจะขึ้นอยู่กับ ของครม.ก็คือมติของครม.นะครับซึ่งถ้าเอาแบบล่าสุดเลยนะครับมติครม.เนี่ยในล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงว่าจะมีการเพิ่มวงเงินแต่อย่างใดนะครับมีแต่ว่าพูดว่า มีแนวโน้มว่าจะมีคนละครึ่งเฟส 4แน่นอนแต่ว่าถ้าพูดว่าเงินเพิ่มในคนละครึ่งเฟส 3เลยในเดือนธันวาคมนี้เลยอีก 3,000 เนี่ย อันนี้ยังไม่มีนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปได้ยินที่ไหนมาว่าบอกว่าเดือนธันวาคม 64เนี่ยจะมีการแจกเงินให้คนละครึ่งเฟส 3อีก 3,000 บาทนะครับเป็นเงินเข้าเพิ่มข่าวนี้ให้บอกไปก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังไม่จริงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงผมจะทำคลิปเพิ่มเติมให้กับคุณแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับจะเข้าใจตรงประเด็นนี้ดีนะครับคนที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยถ้ามีเงินเพิ่มนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเงินเนี่ยจะโอนให้คุณในวันที่1ของทุกเดือนนะครับ แต่นะฮะก็ไม่แน่เสมอไปนะบางครั้งเนี่ยก็จะโอนในวันอื่นนะฮะก็ไม่แน่ครับอาจจะมีก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้ามีเนี่ยเขาอาจจะต่อขยายเวลาคนละครึ่งเฟส3ไปอีกแล้วก็เพิ่มวงเงินให้แต่ แนวโน้มอีกทางนึงครับก็อาจจะเป็นคนละครึ่งเฟส4ไปเลยนะครับแล้วก็ให้เงินของเฟส4รอบใหม่ไปเลยรอบ3นี้ใครใช้ไม่ทันเขาก็จะตัดนะครับ ดังนั้นครับแต่ผมฝากเรื่องนี้อย่างนะครับคนที่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส3แล้วนะครับและตอนนี้เข้าร่วมคนละครึ่งเฟส3อยู่คุณเหลือเงินเท่าไหร่ให้รีบไปใช้เพราะว่าเวลาใช้เงินของคุณเนี่ยจะหมด ในเดือนธันวาคม64นี้ถ้าไม่ใช้เงินคุณจะถูกตัดแล้วหายไปเลยนะฮะก็คือสูญเสียเงินตรงนี้ไปเลยดังนั้นครับถ้าคุณมีเงินเหลือของคนละครึ่งในเฟสที่3นี้นะฮะที่คุณได้แน่นอนนะครับได้ไป 4,500 บาทนะครับทุกคน 1,500 บาท 1,500 บาท2รอบแล้วก็อีก 1,500 บาทรอบที่3นะครับก็คือรวมเป็น 4,500 บาทรีบไปใช้เงินตรงนี้นะครับไม่งั้นเงินจะหายไปนี่ก็คือการตอบคำถามคนละครึ่งเฟส3เงินเข้าเพิ่ม 3,000 ข่าวนี้ยังไม่จริงนะครับถ้ามีข่าวจริงผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนใครวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมผมไปก่อนครับสวัสดีครับ